เข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับ คัดด้ามเตาหลิวเราเป็นแบบนี้ หัก เหลือแต่ตัวเตาหลิว กับกระบวย เราสามารถใช้ท่อ พี วี ซี มา DIY ทำเป็นด้ามจับของเตาหลิวได้นะครับ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ เราก็มาตัดท่อ พี วี ซี เราให้ได้อยู่ที่ หก นิ้ว ผมใช้ท่อ พี วี ซี ขนาดสี่หุ่นนะครับ ผมก็ตัดท่อ พี วี ซี ผมได้มาขนาด หก นิ้ว เราก็เอาท่อ พี วี ซี เราใส่เข้าไป พอเราใส่เข้าไปในตะหลิวเราได้แบบนี้แล้ว เราก็เอากระดาษทิชชู่ ใส่เข้าไปในรูแบบนี้นะครับ เราก็ดันไปให้สุดเลย พอเราดันสุดไปยันดั้มของตะหลิวแล้ว เราก็เอาข้าวสารเรากรอกลงไปในที่ท่อ พี วี ซี เราเลย พอเรากรอกได้แบบนี้ เราก็นำกาวร้อนเราหยอดเข้าไปในท่อ พี วี ซี เราเลย พอเรากรอกข้าวสารเข้าไป เราจะเพิ่งกรอกเต็มที่ท่อ พี วี ซี เรา เรากรอกไปให้ได้สักนิ้วหนึ่งก่อน พอเรากรอกเข้าไปได้นิ้วหนึ่งแล้ว เราก็นำกาวร้อนเรา หยอดเข้าไปที่ข้าวสารเราตอนนี้กาวร้อนผมก็แห้งแล้ว ก็เริ่มแน่นแล้วนะครับ พอเริ่มแน่นแบบนี้แล้ว เราก็กรอกข้าวสารเราไปให้เต็มที่ท่อ พี วี ซี เราเลยพอเรากรอกข้าวสารเต็มท่อ พี วี ซี ได้แบบนี้แล้ว เราก็นำกาวร้อนที่เหลือเรามาหยอดใส่ไปเลยตอนนี้ด้ามเตาหลิวผมก็เสร็จแล้ว ทำไมเราต้องเอาข้าวใส่เข้าไปในท่อ พี วี ซี แบบนี้ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้ท่อ พี วี ซี เรา ตอนนี้เตาหลิวเราจากไม่มีด้าม ก็มีด้ามใช้งานได้แล้วครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ